ถูกนะลูกนะ เข้ามาได้ แต่ทำให้มันถูกกฎทำให้มันถูกต้อง จะทำได้ไหมกฎของพ่อทำได้ไหมอืมถ้าทำได้ก็เข้ามา มันทำบ่ได้หรอกอืมเห็นเงินหนาดำเห็นข้ามหนาขาวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของตัวเอง เอาไปมันก็ร้อนมันก็เร่าเข้าใจไหมไม่เกิดวันนี้วันหน้าก็เกิด สมมติลูกหลานฝากเงินมาหาพ่อมาช่างบุญใช่ไหมเออเขาเอาเขาพกเอาเขาห่อเขาอืมลูกหลานคนทำบุญเขาพอใจไหมเขาก็ไม่พอใจเขาอนุโมทนาสาธุอืมเขาร่วมบุญมา แล้วเราเอาไปทำอะไร ไม่ใช่เงินของตัวเอง เงินของคนอื่นที่เขาร่วมบุญมา เออยังจะมาพูดปากดีอีกเนาะเออนี่แหละ จงสังวรใจไว้และเตรียมจิตเตรียมใจไว้นะคนที่พูดนะอืม ไม่ใช่พ่อล้อเล่นนะอืม เป็นความจริงเออมันเป็นจังขันความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไงเพียงแต่จะปรากฏ เออช้าหรือเร็วแค่นั้นนะลูกนะพ่อจะขอเตือนไว้อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎ มีกฎของสวรรค์และก็มีกฎของนรกด้วย อืม มันเปิดจังค่ะ ถ้าคนนั้นไม่พอใจพ่อว่าให้ไปเรื่อยได้ผู้ใดเรื่อยๆบ่ได้ประกาศเด้อมาบริจาคมาจังสันจะคือไม่ใช่นะแม้แต่แม่ครูพ่อก็ไม่ให้ครูเออใครอยากร่วมบุญใครอยากสร้างบุญก็ค่อย
ครับปู่
เออ ทักทายมาได้ หาอีนางนักน้อยหน้าเข่งหน้า หน้าบูดได้ อืมถึงหน้าบูดเขาก็ทำบุญทุกวัน เข้าใจไหมอืม อืม มันเป็นแค่อย่างนั้นบอแมนว่า เออจำมาอคติต่อกัน การทำบุญ เออ แม่ครูเรื่อยได้ อืม ให้คนร่วมบริจาคเออ ผู้ใดมาร่วมบริจาคเห็นบอกเขาเฮ็ดเขาขางอยู่มือตากับมือตาเบิ่งกันตัวหืมเขาเอาเขาพกเขาห้อมเหมือนกันเออแม่ครูเออแม่ครูไปไหนเนาะแม่ครูมีรถมือบ้านก็มือสิเขาก็มีรถมือบ้านสิก็เขาถูกหวยน่ะจะทำไงล่ะยืมมันห้ามคนได้หรือยืมเออมันยืมมือกันยืมคือว่าฉันยืมรถน่ะ
ซื้อครับ
เออมือกันคือช่องได้บ่ยืม
ได้ครับ
งานตัวมันคือได้ก็คือกันตัวเออผู้ใดเคยได้ก็พากันไปคือกันตัวลูกอืมก็ไปว่าให้กันเข้าใจบ่เออมนุษย์คือแค้นจะอย่างถึงเนาะจิตใจของมนุษย์อืมมันสุดแค้นจะอย่างถึงบางคนแก้ผ้าเอาหน้ารอดหลายสู่หลายคนนะลูกอืมทำให้ตัวเองดูดีไงอืมแต่การกระทำเยี่ยงชัดอืมว่ามันคนเยี่ยงชัดว่าพอจะอวดมาชัดน้ำลายเต็มหนานั่งหนาหน่อยเออเราแม่อีกได้เยี่ยม
ครับปู่
เออจะให้พ่อมึงนำหูได้เยี่ยมนะเออว่าจะชักคิดนะอืมอืมบ่เหมือนธรรมดาอย่าคิดว่าเป็นของล้อเล่นอย่าคิดว่าไม่ใช่ของจริง เออความจริงคือบ่บอกเลขให้มันถูก ถูกจนได้ข้างนะลูกอืมจนได้คือได้ข้างนั่นแหละ มือจะเงินถูกเงินหมานนั่นน่ะ แม่นบ่ยืม
ครับปู่
อืมได้โชคได้ลาภหรือเขาจังได้คือนั่นน่ะ อืมเขามาขอพ่อชื่อชักถือเงินเงินเทวดานะน่ะ อืม บางคนก็ขอพร ขอกิจการงานได้ใช่ไหมเอ๊ะ
ครับปู่
ทำมาค้าขายได้อืมความเชื่อและความศรัทธาของลูกหลานไม่จำเป็นต้องถูกแต่หวยนะเอ๊ะขายของดีมีกำไรเขาก็เอามาสร้างบุญได้ เพราะความเชื่อและศรัทธาบ่ได้อคติคือใครบางคนเนาะ
ครับ
อืมพ่อไม่สนหรอกอืม พ่อบ่สนใจหรอกเรื่อง เออการทำบุญบ่ได้บีบบังคับไผบ่ได้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดพ่อบ่ได้บังคับไผเรื่อง บุญกับเฮาเฮ็ดเด้อเฮาจังได้ บาปกับเฮาสร้างเด้อมันจังเกิดแม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
เออคันบ่สร้างมันก็บ่เกิดเด้อเฮาสร้างบุญเฮาก็ได้บุญ สร้างความดีได้ความดีเฮาสร้างความชั่วเฮาคิดชั่วกับผู้อื่นผู้อื่นก็คิดคือขันของนั่นน่ะอืม ก็ได้สิ่งชั่วๆนั่นแหละเข้าตัวเองนั่นน่ะอืม เป็นหยังคือบ่เจริญก้าวหน้ากันนี่แหละความคิดกันยังบ่ก้าวไกลอยู่อืมก็คือ ยุติหยุดอยู่หันว่าบ่คิดไปหน้ามาหลัง เป็นหยังพระกับแม่ชีเพิ่นจังบำเพ็ญศีลภาวนาเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังปฏิบัติตนปฏิบัติตัว ได้ เออเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังไปนั่งสมาธิ ทั้งวันทั้งคืนนั่งสวดมนต์ เพราะว่านี่แหละ คือการทำความดีไง ทางเลือกอืมทางเลือกไปสวรรค์ แต่ทางไปสวรรค์มันหกทางลงนรกมันเป็น มันเป็นงอนหนังนรกอืมมันเที่ยวรู้อืมเพราะว่ามันสร้างกรรมง่าย เออสร้างความดีสร้างง่ายง่ายเออไปวัดกับไปง่ายอืมตึกธุระนั่นตึกธุระนี่เป็นจังสันคน อืมใจคนมันบ่มักดีเนาะ
ครับปู่
อืมมันก็เลยเกิดอยู่จังสันเที่ยวแก่แก่แล้วก็บ่เท่าคือเก่า เป็นหยังคือการประพฤติตัวนั่นน่ะอืมแก่แล้วก็ไม่คือคือเก่าคือความคิดคือเก่าอืมทางปะอืมไม่เป็นไร พ่อสนับสนุนอืม อันนี้นางรุชนาดุลฤทธิ์อืมถวายองค์ปู่พร้อมกับเออให้ติ๊บให้จับทั้งชื่องานน้ำเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะน่ะเขาก็ได้รับคำว่าเจริญ หางมือหรือไรเขาทางบุญมา เออ อันนี้ นางจินตนาว่องวัฒนะอืม วัตถุปัจจัยร่วมสร้างอืมพร้อมกับตึกตับเนาะให้ขึ้นงามผู้ละร้อยสองร้อยไปเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
พร้อมกับนางฉลองบกน้อยอืมอ่าร่วมบุญมากขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ จะไปซื้อไปฆ่าคนอืมการเว้ามันบ่ได้เก็บดอกยืมบ่คือเขาเอาไม้มาทางดาดนะยืม
ครับปู่
คันเอาเขาใหม่มาทางดังเก็บแค่ลืมอืมเออเออรถวิ่งบ่มาเอาคนเรื่องอืมแต่ว่าคำบอกคำจามันเสียดมันขี้ห่างก็แล้วแต่เขา
ครับ ครับครู
ผู้ใดเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นอืมสร้างความดีก็ได้ความดี
ครับ
เออเขามาหาพ่อบ่ได้ก็ย้อนทำความคิดอืมเข้าใจบ่บาดนี้
เข้าใจครับ
เออคันทำความดีเขามาเออคันทำความคิดจะเขามามันคืออาบัติจักบ่อืมบ่อาบัติน้อยก็อาบัติหลายนั่นละอืมบ่มันธนบัตรเด้ออาบัติเข้าใจยังอืมนางบุญเฮียงข้อพรมหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนายกึกอีหยังบ่บาทคืออ่านยากแท้
กินเก่าแล้วปู่
คือชะพง
ครับ
อืมนางเพ็ญนภานางสมบัติอืมแล้วก็นางละมุนนางสุปานีนางมนฤดีนางภาวินีนางพันตืออืมพร้อมกับนายตัวนี้นายอพันตืออืมว่ามันนางเออลืม
ครับปู่ ครับ
เออนางรัตนพรราบประเสริฐนายสุดใจอืมบุษรารัตน์อืมสุรดีอืมเอารวมบุญมามือถูกมือดับมือถูกมือหมานฮือฮือรวยๆทุกคนนะลูกนะใช่อารมณ์ใช่เสียงเบื่ออืมคือไปเรียนน้ำโคกกับบ่ได้ไปเรียนข้าวผลสุกก็คือเป็นหวัดเป็นหวัดก็คือจำฮะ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 ชีพ
หาที่ หาที่
ฮะฮะชีพโอ้ยจามเรื่องเป็นหวัดนี่อย่างเงี้ยอืมเรียนน้ำโคกหลายเรื่อง
จำ จำไม่ได้หรอปู่
ตัวได้กับปู
เฮ้เฮ้
เฮ็ด
เฮ้ชีพ
เฮ็ดทิพย์เฮ็ดทิพย์บ่ปู
เฮ้เฮ้เฮ้ชีพโอ้คนดังแบบจาม
ดังแมว เฮ็ดทิพย์
เฮ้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 ชีพโอ้บ่ว่าดีแค่เรื่อง
ครับปู่
ร่องว่าร่องมึงก็เรื่องปากกูนี่แหละเฮ้เฮ้ชีพมาจามไปจะคืออย่างเนาะอืม
เฮ็ดทิพย์
อืมอันนี้ชาติสุดท้ายนะลูกเนาะ
ครับปู่
เออคุณชาติสุดท้ายแปดแปดแล้วก็แปดแปดขายาเออร่วมบุญกับอีพ่อฝากน้ำดื่มมาเด้อพอเด้อบ่อยากอีพ่อโกงหรอกว่ากันบ่อยากมาคู่โกงหรอกว่ากันเออเห็นอยู่มือหุงมือกาเบิ่งอยู่พอผู้ขาเออได้รับการศึกษาอยู่ตัวพอว่ากันอืมครู่เพิ่นก็สอนดีพ่อแม่ผมก็สอนดีอยู่ว่ากันว่ายืม
ครับปู่
เออหลงมือสติและปัญญาอยู่ดื้อว่ากัน เออผู้ขาก็เห็นแม่ครู่เฮ็ดผู้ขาก็เกิดชัดชาเกิดความเลื่อมใสว่าชาติชาติสุดท้ายว่าน่ะเริ่ม
ครับปู่
เออการศึกษาก็สูงสูงอยู่เด้อล่ะพ่อว่าซั่นบ่โง่ล่ะเด้อพ่อว่าซั่นเออบ่มีไผให้ไผจูงดังได้เด้อล่ะพ่อว่าซั่นผู้ขาพอใจจะเฮ็ดเหมือว่าซั่นเออมันผิดด้วยหรือว่าซั่นหรือว่าเริ่ม
ครับปู่
นี่แหละน่าฉันเขินเด้อลูกหลานพ่อน่ะเริ่ม
ครับ
เออเปิดจังคือเขาทำด้วยใจเนาะเริ่มเนาะ
ครับปู่
เออบ่แม่นเฮ็ดด้วยความอคติบ่ย้านไผได้ดื้อเด้อเออแล้วแต่แม่ครูจะเฮ็ดจะสร้างเถาะว่าซั่นเฮ็ดหยังผมก็ร่วมนำเออชาติสุดท้ายว่าเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้นายชาติสุดท้ายพร้อมครอบครัวให้ลูกเด่นเปิดคุกแล้วลูกเด้อให้เงินได้น้องให้ทองแล้วมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญนะ
สาธุสาธุ
เป็นก็คืออะไรลูกเออลูกหลานพอมือจะคนได้รับการศึกษาเลยเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
บ่มีคนงงเอาเตาตุนจะคนนะเออแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมทำบุญวันเกิดอุทิศบุญให้ผู้ใดตายไม่รอด ไม่รอดคำนกคุ้มโอ้คนนั้นนามสกุลว่าอีนางบุญรอดพอตายมาด้วยคนเอออีนางบุญรอดบ่รอดเนี่ยเนาะเออเออมือหยังมือคืออยู่บ่คือเขียนว่าคือ
มันเขียนบ่ถูก
คือวันที่นางอ่ออีหยังอ่อนนี่ค่าเข้านกขุมเกิดหาถึงหาคมคือบ่
ค่ะปู่
มันมือคือพร้อมบ่ลูกอืม
ค่ะ
เป็นวันเกิดน้อง
อืมอืม
ค่ะคือวันเกิดของนางอรณิชาค่ะ
อืมคือวันชื่อว่าค่ะ
เขียนเอาว่าเบิดติปู่
โอ้ยพอที่จะไปสะกดจากตัวเครื่องมาลงตัวได้เมื่อยเนาะเมื่อยเราเรื่องเดียว
เขียนคนละท่อน
ความเข้าใจง่ายเหลือเกินเนาะลูกเนาะอืมอ่าของอื่นนางอ่อนนี่ค่ะคำนกคุ้มเออวันเกิดแต่ว่าอยากร่วมบุญเออทำบุญหาแม่แม่มาลูกอืม
เกิดมื้ออื่น
เออนั่นแหละคือมือได้ก็ตามแฮปปี้เบิร์ดแบบล่วงหน้าก็ได้ตัวแฮปปี้เบิร์ดแบบล่วงหน้า
ล่วงหน้า มีล่วงหน้า
เออแบบล่วงหน้าก็ได้ตัวบ่ผิดกฎหมายเอออ้าวร่วมบุญนำเนาะให้แม่แม่รอดคำนกคุ้มเอออุทิศส่วนบุญเพื่อกุศลไปหาน้ำเออผู้ร่วงรับรับขันไปให้รับเออบุญกุศลอันยิ่งใหญ่คือลูกเขาได้คือหาเออขอให้นางอ่อนนิชาคำนกคุ้มเจริญเจริญเงินไหลนองทองไหลมานะลูกแฮปปี้เบิร์ดแบบล่วงหน้าพ่อล่วงหน้าให้เราเด้อลูกเด้อเออบ่ล่วงหน้ามือนี้วันที่เท่าไรมือนี้วันที่สี่หรือวันที่ห้าเยี่ยม
สี่จ้ะปู่
วันที่สี่ครับ
สี่จ้ะปู่
วันคือคือเด้อเออให้ของขวัญอีนางอ่อนนิชาไปสิบหกบาทเนาะ
สาธุสาธุ
เออของขวัญให้แล้วเด้อคือตุ๊กตามากอดลูกคือหกบาทโอ้ยเฒ่าแล้วเด้อพอนั่นคือให้เด็กตุ๊กตาลูกเด้ ทุกกะจาอาถรรพ์เด้อ
ครับปู่
ตุ๊กตา
ทุกกะจาอาถรรพ์ของเริ่ม
ครับ
นางทองถือเออนางปียนุชปักกชานังปาริชาติเนาะอืมอาร่วมบุญมาพร้อมกับหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามเอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางประยุงอินดาเออและนางเขมิกาอืมหม้อโถทุกใจเอาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาอ่ะขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะเออเครื่องพวกร่วมบุญทั้งไม่คู่มากนี่ละอ่านให้พ่อฟังแต่เช้านี่ละพวกวันเกิดก็ได้เห็นแล้วเด้อลูกเด้อให้กระเรื่องทุกคนนั่นละเออนางรัญญาพรหมนิกรพร้อมกับนางปัทมาวาไรตี้กับนายกบหรือนายเขตบอกเออเป็นไงเป็นไงเออปลาทูตายเนาะอืมปลาทูตายหมดข้องเลยปลาทูห้าสิบบาทกูตายแอบเลยอืมผมนั่งบอกไปว่ามึงจะคือกูเช่ากินปลาทูไม่ปัดแต่เรา
เอาเจ้ามาสาพันหา แม่นบ่
ผู้ละคนผู้ละคน
เออกับพ่อไงโกบปลาแข่งปลาทูหลอกลวงนี่แหละของฟรีรู้ว่าเป็นยังไงตายเรียบมันเป็นน้ำผู้เหมาอย่างไรบอกแค่เออก็เรื่องก็คอยเหมาถึงได้หาชื่อพองั้นจำได้ตายเรียบจนป่านนี้ละพวงว่าใจน้ำพระโพอยู่ห่ะเอาไม่เนาะเออมึงหามาขายเองมึงปลาทูให้มันเน่าอยู่หันละจ้างก็บ่คือบาดถือว่าข้างนะให้อีนางปัทมาได้นางรัญญามือโขกมือระมือโขกมือหมานพร้อมกับเขือบอกเอ๋อเด้อลูกเด้อห่างมืออยู่ได้กระเรื่องกระเรื่องทำมาค่ะคือฝนตกอีกบ่ปลาทูขายบ่ได้เขาราบแล้วลูกเขาราบแล้วแกฟื้นเขาเป็นอย่างไรลูก
เอาไข่แทนเลยบ่ปู่
เออแมงมีไข่หรือบ่ลูกเอาไข่แค่เขาจังได้ทอดกินเนาะลูกเนาะเอาไข่อืมเหมาหมดลูกเท่าไหร่ลูก
เอาอีกแล้วมาหมดเลย
เออบักเป็นยักผู้ขายเอาก็คือให้ยืมไปผู้เหมาจะเป็นอย่างหวังเอาอย่างนี้เหมาเท่าไหร่มึงแค่บอกเออเหมาไข่เหรออืมโอ้เขาคือไปให้กินแรงน่ะนะเขาบาดเจ็บมึงตั้งแต่ปลาทูน่ะเออเขาคือไปให้กินแรงตอนท้องทุ่มครึ่งอืมเขาคือให้ไม่รู้ใครว่าท่าน
อืม
เออบัวร้อยไข่หวานฟองรักอืมเออถ้าพ่อจะเอาเอาอย่างนี้ว่าท่านแค่บอกเออว่าลืม
ครับปู่
ป้าให้ยืมเออประมาณสองทุ่มครึ่งมันจะเหลือเยอะอยู่นะพ่อว่าค่ะอืมมันเหลือหลายอยู่ว่าค่ะเพราะว่าฝนตกดีไม่ดีอาจจะแก่เข้าไปให้ตอนนี้เลยว่าค่ะจะแก่นะยืมอืม
แก่
เออจะแก่ไข่นะยืม
ไข่ โอ้ ครับปู่
ที่ขนไข่น่ะนะ
ครับ
เออภาษาไทยเขาไม่เข้าใจแก่แปลว่าผู้เฒ่าหรือไม่ใช่ลูกเขาขนไข่มานะลูก
แก่ไก่แก่ไข่
โอ้
แก้ไข
ยเรื่องเว่าจังไหนเว่าให้มันถือเลยเรื่องแต่พอเว่าถือไปเขาก็ยัง
เกลียดเก่ง
แก่ไข่
งงอยู่ เออเขาจะเอาไข่มาชงอ่ะเออพ่อเหมาไข่นะลูกเขาจะขนมาส่งนะลูกนะเออบางทีก็อาจจะไม่ถึงแรงนะลูกนะเออเขาจะขนไข่มาส่งปู่นะอืมแล้วพ่อก็จะเหมาไปพื้นเหมาว่าว่าคิวให้ปู่ตาจะเหมาไปเหมาเก็บลูกร้านไปเหมาไข่รถนั่นประมาณสิบเก้าบาทยืม
แก่คือเก่า สิบเก้าบาท
สิบเก้าไปสิบเก้าจัดไปจัดเต็มจัดไปจัดเต็มสิบเก้านะเออเคบอกเอลเขามาเลยไปไปอืมทำมันเรียกมันทวงอืมมาท่านเดี๋ยวนี้เขามาเดี๋ยวนี้นะเรื่องด่วนอืมอืมก็อยากกินก็อยากกินว่าของฟรีอืมเดี๋ยวอีกแค่ขึ้นความงูเลยว่าเอาแย่ว่าใหญ่เลยเดี๋ยวอีกรัดคิ้วรถยังมาเนาะค่ายกับว่าท่านใครรัดคิ้วเลย
ลัดคิว
อืมอันนี้นอช้อนนุชยาการเนาะนครชั้นติภาพพบกับนายวีระเดชนครชั้นติภาพเพราะจะชมข้างบุญกับอีพ่อวะค่ะอีนางตุ๊กตาบาบือกับนายตุ่มตามเนาะลูกเนาะโอ้ยเปิดจังไหนขายหอยลูกขายหอยขายอือว่าลูกฝนตกข้ามฝนตกข้ามหอยเหมือนเดิม
ออกแล้วบ่
ครับปู่
หกแปดศูนย์
เขาก็ลดราคาบ่ลูกอืมฝนตกกับลดราคาให้ลูกค้าจะเป็นหยังอืมอีนางตุ๊กตาบาบือเอาก็คือปกติโลละเก้าร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมขายเลยลูกขายเลยขายลดราคาเด้ออืมจังทำว่าขี้บูดขี้เน่าเลย
ออกแล้ว ดีจากห้าเป็นหกโอ้ดีจากหกเป็นห้า
ขายโลละเจ็ดสิบบาทไปเลยขายโลละเจ็ดสิบนะลูกนะรับรองว่าขายออกแค่แน่นอนค่ะเจ็ดสิบนะลูกนะ
คือแค่บอกกัน
ขายโลละเจ็ดสิบนะปู่
อืมเจ็ดสิบนะลูกปกติเก้าร้อยเจ็ดสิบยืม
ล็อกข้อเขา
อืมลดราคาลงยืม
ครับ
เอออะ
รับ
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะตุงตามนะค้าขายดีนะลูกนะเฮงๆแล้วก็รวยๆตลอดไปลูกอาจจะเริ่มจะเริ่ม
เบอร์ เบอร์ เบอร์ที่เจ้า
อันยาวค่ะ
อันนี้ อันนี้ของอีนางก้านยาขอคารวะเก็บหนักนะอีพ่อนะอืมเอองวดรถก็ไม่ได้ส่งมือแต่เขาจะเงือดอืม
ของหมุนตั้งหลายรอบว่าหั่นน่ะ
อีพ่อจะให้เขาเงือดนะว่าจะไม่ได้เงือดหรอกลูกอืมเออมือทางออกก็แล้วกันเนาะเอออีนางก้านยาวก็น่าสงสารสงสารเออจะทำยังไงอีพ่ออืม
ล็อกแม่ไหม สามศูนย์
รถลูกน่ะเขาจะเงือดแล้วนะเขาไม่ได้เงือดแต่รถนะเขาเงือดดากรถไปด้วยอืมคุณแจ๊คบอกอยากรถมันตัวไหนนะลืม
ครับปู่
ดากรถเจ็ดศูนย์
ของอีนางการเงาน่ะดากรถน่ะลืม
ครับ
หกร้อยคือคือมาลืม
ครับปู่
อืมมาเปิดกระคันเนาะเออจัดไปจัดเติมจัดด่วนท่านบอกอยากเขาเยืดนะลูกเด้อท่านบอกอยากให้เขาเยืดนะลูกอืมจัดไปลูกด่วนลูกลูกด่วนดูเด้ออืม
จัดด่วนเด้อบ่ปู่
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะสะสมข้างบุญเออเผื่อว่าเออชาติหน้าจะไม่ได้หน้าบุญเนาะอ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือบาดยิ้มแย้มแจ่มใสนะลูก เอาเจริญเจริญ
หมดแล้วล่ะปู่
พยายามว่าเด้อ ว่าก็คือขันตัวมันก็จะยิ้มไปตลอดเนาะ อ้าวอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขืออีกถอดแหวนจำขณะนี้ไถ่คืนหมดแล้วโอ้ดีเออถ้าใกล้งวดก็จะไปจำใหม่ ภูมิใจก็บักเขืออีกนี่อืมก็พอบ่ใช้บ่ได้มันคือเป็นจังไดบุญนิ้วมันเป็นบางๆมันเป็นอายคนไหมพอ ไอ้ใครก็ก็ดอกใกล้งวดก็จะไปถอดออกถอดออกถอดออกแค่ละหาหกวง
ห้าหกวง
หาหกวง หาหกวง บ่เชื่อเออ หาหกวงเนาะ
ครับปู่
หาหกวงหาหกคืน
อืม อืม อ้าวขอให้อึบคือร่วมบุญมาเนาะลูกเนาะอ้าวหันมือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยตลอดไปนะลูกตลอดไป ตลอดไปนะลูกนะ
ตลอดไปติปู่
ตลอดมือด้วยอืม
ครับ
วันเกิดจะปู
เออ Happy birthday เออมือยือพอดี Happy birthday เกิดวันที่สี่พอดี อืมรอโถรักมือยาโอ้ยกินดาอืมอวยพรวันเกิดเนาะขอให้ปู่ช่วยให้มีโชคด้วยค่ะอยากปวดเปลื้องหนี้สินว่าค่ะ เออทำมากค่ะขายดีแล้วลูกเด้อขอให้นาง ระมิดาอ้อยกินดาเกิดวันที่สี่สิงหาสองห้าสองสี่อืมอ่าขอให้ร่ำรวยขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองและมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆตลอดปีตลอดไปนะลูกนะอืมมาอีนางกองก้อน
วันเกิดอีกจ้ะปู
เกิดอีกแล้วนางออนอุมาทองหล่อเขาคือเกิดหลายสมัยวันที่สี่ไหนเริ่ม
ครับปู่
อันนี้เกิดวันที่สี่สิงหาสองห้าหนึ่งเกิดอืมอวยพรวันเกิดเนาะอ่าขอให้นางออนอุมาทองหล่อมือโฉกมือดาบมือโฉกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินและนองทองและมาพอชดสิบเกตก็ซื้อสิบเกตคือลูกวันนี้เนาะอ่าเฮงๆรวยๆแล้วลูกเด้อ
<laughs> สิบเจ็ด วัน
อืม เออมันหยังอือ
<laughs>
ข้าอ้าปากมึงจะคง
อะไร
อีหยังเขียวอีกแล้วเยี่ยม
ครับปู่
หาร่มในหันคือเขียวอะค่ะ
จ้ะปู
เพื่อก็คือ
เดี๋ยว
ให้เขียวแล้วก็คือจะเขียวลูก ลูกเริ่ม
ครับ
คือใช่วิชาโอนบ่ลูก
<laughs> ครับ
เขียวงองมาเอิ่ม
<laughs> เจียวหยองกับปู
บักเสือคือจังคือตลอด
ถอนทันใดจ้ะปู่
ถอนบ่ได้ก็คือ แม่ก็ว่าเขียวงงเขียวงงอ่างเขาเนี่ย ทำอะไรเขียวบอกว่าแค่ อันนี้คือเงินใต้โต๊ะเออเดี๋ยวเงินโอนจะรู้จักใช่วะ แม่บอกว่าบอกรหัสไปด้วย
<laughs>
เออเรียกบัญชีเรียกบัญชีมาเรียกบัญชีมาโอ้ย มึงรับโอนนะเรียกนะ
ครับปู
เออ นายเอกชัยพวงหูงานพบกับอีนางบริใจวันก้องก้อน
โอนมาที่ใดจ้ะปู่
บัญชีเก้าเกตศูนย์ไง
เก้าเจ็ดศูนย์
กันว่าเก้าเกตศูนย์นั่นแหละไม่ได้เขียวงง แต่ว่ามือแรงบ่มันเก้าเกตศูนย์เด้อ
สิบเจ็ดติปู่
บ่เลยของใครบ่แข็งแข็ง คนละจานเนาะ อันนี้ก็จานเขียวเนาะ
อาจารย์เขียว
เออจานปกติบ่ท่านมาต้องรอเนาะ
เดี๋ยว โอนแล้วจ้ะปู่
เออต้องเรียนตัวเออฉันนี่โอนแล้วบ่อืมเออโอนแล้วบ่ใช้ใช้คือบ่ปิงเนาะ
จ้า
ปิดเสียงไว้ปู่
บ่
ครับ
ฉันพ่อแม่นะแม่ฉันพ่อพ่อไว้ที่ฉันปิง
นี่จ้ะปู่
ใครว่าฮัลโหล เขาอี ลืมได้แค่หวานเงินลืมเขาแล้ว เอาฉันนี่โอนก็คือบอกเคยเออ
ชีวิตอุ่น
อืมเอาอย่างนี้อืมโอนแล้วเนาะ
จ้า
ครับปู่
โอนแล้วพ่อก็ต้องจ่ายสิอืมเนาะเอาอย่างนี้เอาสองทุ่มครึ่งใช่ไหมบอกเคยเออ
จ้า
ครับปู่
อืม อันนี้ได้เงินเก้าเกตศูนย์แล้วลูกเนาะแต่ว่ามือแรงบ่มาเก้าเกตศูนย์ได้ลูกมือแรงนะลูก มือแรงเขาก็คือ เอาหนักคือว่า อืมเริ่ม
ครับปู
ผู้ได้กระจ้องเนาะเริ่ม
ครับ
ฝนตกว่าฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศว่าฉันเริ่ม
ครับปู
ก่อนงานคือท่วมก่อนว่าฉันยันน้ำท่วมทางก่อน เออประเทศเพื่อนบ้านว่าเริ่ม
ครับ
เขาขายของได้หลายเริ่ม มันจะเริ่มถือๆมาเริ่ม
จ้า
ครับปู
บอกแค่เออไปท่านเขาบ่เนี่ย
ทันครับปู่
เก้าคลิปน่ะไปท่านบ่เก้าคลิปมา
ครับปู่
แรงเก้าคลิปมาแรงรถน่ะ
เก้าสิบ
แรงรถเก้าคลิปมา
ครับ ครับปู
ไปเหมาเฮ็ดมาเลยบอกแค่เออ
ครับปู่
ขายคือถือเบากับเบาแล้วพอไปเบิ่งแล้วหมดเจ้า ขายคือถือเยี่ยม
ครับ
คือคักถือแน่ บ่มีมองได้อีกแล้วคือถือขนาดนี้บอกแค่เออเปล่าเด้อ
ครับปู่
แรงรถเก้าคลิปเก้าคลิปไปเหมาเฮ็ดมาเลยเขาขายกองละ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกองละเจ็ดสิบมาบอกคือด่วนจัดไปจัดเต็มนะลูกนะอืมไม่ถือได้ลูกหรอกเพราะว่าเขาโอนแล้วเริ่ม
เจ็ดสิบ ครับปู่
ครับปู
คิวเริ่ม
ครับ
ชุ่มโอนมากคิวเริ่ม แต่ว่าชุ่มนางหัวบ่ค่อยคิว
<laughs>
แต่เจ้าหัวมาเรื่อง
<laughs>
เออให้ฉันไม่โอนเขาก็โอนต่อมากเป็นแค่อย่างนี้เนาะลูกเนาะเป็นบ้านหน้าเนี่ยเรื่อง
ครับปู่
เป็นมาแต่ตรงหวัดเป็นมาแต่โดนแล้วนะลูกเนาะอืมอืมมามายังคือคือแบบนี้
<laughs>
เร็วเร็ว
ครับ
เร็วเร็วเร็ว
นี่ไง
เออได้แล้วเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
อ่าจัดไปจัดเต็มจัดด่วนใครจะไปซื้อเห็ดไปเหมาเอาเลยเกรดสิบเกรดสิบเนาะตอนเย็นเนาะเออแต่ว่าเรียนรถยังเรียนเกินเก้าสิบนะลูกมาอันตรายเนาะเออเก้าสิบกับพ่อบอกแค่อื่นเอาแค่อื่นละเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม
ครับปู่ สาธุ สาธุ สาธุ